ผลของผัสสะ พระผู้มีพระภาคได้แสดงธรรมโดยย่อ ภิกขุทั้งหลายไม่เข้าใจเนื้อความ จึงได้ไปขอร้องท่านมหากัจจายนะ ให้อธิบายธรรมนั้น ซึ่งภายหลังพระผู้มีพระภาคทรงรับรองคำตอบของท่านมหากัจจายนะ ผู้มีอายุทั้งหลาย ผมรู้ถึงเนื้อความแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงชี้แจงเนื้อความไว้โดยพิสดารนี้ให้พิสดารได้อย่างนี้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยตาและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณ ความประกอบพร้อมแห่งธรรมสามประการจึงเกิดผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยเวทนาอันใดก็ย่อมจำเวทนาอันนั้น บุคคลจำเวทนาอันใดก็ตรึกถึงเวทนาอันนั้น บุคคลตรึกถึงเวทนาอันใดก็เนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันนั้น บุคคลเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันใด สัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้าก็ครอบงำบุรุษนั้น โดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุ ในรูปทั้งหลายอันจะรู้แจ้งด้วยตา ทั้งที่เป็นอดีตก็ตาม เป็นอนาคตก็ตาม หรือเป็นปัจจุบันก็ตาม ผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยหูและเสียงจึงเกิดโสตวิญญาณ ความประกอบพร้อมแห่งธรรมสามประการจึงเกิดผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยเวทนาอันใดก็ย่อมจำเวทนาอันนั้น บุคคลจำเวทนาอันใดก็ตรึกถึงเวทนาอันนั้น บุคคลตรึกถึงเวทนาอันใดก็เนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันนั้น บุคคลเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันใด สัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้าก็ครอบงำบุรุษนั้น โดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุ ในเสียงทั้งหลายอันจะรู้แจ้งด้วยหู ทั้งที่เป็นอดีตก็ตาม เป็นอนาคตก็ตาม หรือเป็นปัจจุบันก็ตาม ผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยจมูกและกลิ่นจึงเกิดฆานวิญญาณ ความประกอบพร้อมแห่งธรรมสามประการจึงเกิดผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยเวทนาอันใดก็ย่อมจำเวทนาอันนั้น บุคคลจำเวทนาอันใดก็ตรึกถึงเวทนาอันนั้น บุคคลตรึกถึงเวทนาอันใดก็เนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันนั้น บุคคลเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันใด สัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้าก็ครอบงำบุรุษนั้น โดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุ ในกลิ่นทั้งหลายอันจะรู้แจ้งได้ด้วยจมูก ทั้งที่เป็นอดีตก็ตาม เป็นอนาคตก็ตาม หรือเป็นปัจจุบันก็ตาม ผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยลิ้นและรสจึงเกิดชิวหาวิญญาณ ความประกอบพร้อมแห่งธรรมสามประการจึงเกิดผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยเวทนาอันใดก็ย่อมจำเวทนาอันนั้น บุคคลจำเวทนาอันใดก็ตรึกถึงเวทนาอันนั้น บุคคลตรึกถึงเวทนาอันใดก็เนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันนั้น บุคคลเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันใด สัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้าก็ครอบงำบุรุษนั้น โดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุ ในรสทั้งหลายอันจะรู้แจ้งได้ด้วยลิ้น ทั้งที่เป็นอดีตก็ตาม เป็นอนาคตก็ตาม หรือเป็นปัจจุบันก็ตาม ผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะจึงเกิดกายวิญญาณ ความประกอบพร้อมแห่งธรรมสามประการจึงเกิดผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยเวทนาอันใดก็ย่อมจำเวทนาอันนั้น บุคคลจำเวทนาอันใดก็ตรึกถึงเวทนาอันนั้น บุคคลตรึกถึงเวทนาอันใดก็เนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันนั้น บุคคลเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันใด สัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้าก็ครอบงำบุรุษนั้น โดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุ ในโผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะรู้แจ้งได้ด้วยกาย ทั้งที่เป็นอดีตก็ตาม เป็นอนาคตก็ตาม หรือเป็นปัจจุบันก็ตาม ผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยใจและธรรมจึงเกิดมโนวิญญาณ ความประกอบพร้อมแห่งธรรมสามประการจึงเกิดผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยเวทนาอันใดก็ย่อมจำเวทนาอันนั้น บุคคลจำเวทนาอันใดก็ตรึกถึงเวทนาอันนั้น บุคคลตรึกถึงเวทนาอันใดก็เนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันนั้น บุคคลเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาอันใด สัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้าก็ครอบงำบุรุษนั้น โดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุ ในธรรมทั้งหลายอันจะรู้แจ้งได้ด้วยใจ ทั้งที่เป็นอดีตก็ตาม เป็นอนาคตก็ตาม หรือเป็นปัจจุบันก็ตาม ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อตามี รูปมี และจักขุวิญญาณมี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะมี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าเวทนามี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญามี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าวิตกมี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อหูมี เสียงมี และโสตวิญญาณมี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะมี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าเวทนามี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญามี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าวิตกมี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อจมูกมี กลิ่นมี และฆานวิญญาณมี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะมี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าเวทนามี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญามี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าวิตกมี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อลิ้นมี รสมี และชิวหาวิญญาณมี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะมี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าเวทนามี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญามี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าวิตกมี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อกายมี โผฏฐัพพะมี และกายวิญญาณมี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะมี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าเวทนามี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญามี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าวิตกมี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อใจมี ธรรมมี และมโนวิญญาณมี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะมี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าเวทนามี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญามี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติว่าวิตกมี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆ อันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อตาไม่มี รูปไม่มี และจักขุวิญญาณไม่มี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะไม่มี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติเวทนาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติวิตกไม่มี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆ อันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อหูไม่มี เสียงไม่มี และโสตวิญญาณไม่มี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะไม่มี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติเวทนาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติวิตกไม่มี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆ อันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อจมูกไม่มี กลิ่นไม่มี และฆานวิญญาณไม่มี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะไม่มี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติเวทนาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติวิตกไม่มี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆ อันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อลิ้นไม่มี รสไม่มี และชิวหาวิญญาณไม่มี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะไม่มี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติเวทนาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติวิตกไม่มี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆ อันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อกายไม่มี โผฏฐัพพะไม่มี และกายวิญญาณไม่มี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะไม่มี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติเวทนาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติวิตกไม่มี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆ อันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อใจไม่มี ธรรมไม่มี และมโนวิญญาณไม่มี เขาจักบัญญัติว่าผัสสะ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติผัสสะไม่มี เขาจักบัญญัติว่าเวทนา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติเวทนาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าสัญญา ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติสัญญาไม่มี เขาจักบัญญัติว่าวิตก ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เมื่อการบัญญัติวิตกไม่มี เขาจักบัญญัติว่าการครอบงำโดยสัญญาชนิดต่างๆ อันทำความเนิ่นช้า ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศนี้ไว้โดยย่อว่า ภิกขุ สัญญาชนิดต่างๆอันทำความเนิ่นช้าย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าสิ่งที่บุคคลจะเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกไม่มีในเหตุนั้น นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งราคานุสัย เป็นที่สุดแห่งปฏิฆานุสัย เป็นที่สุดแห่งทิฏฐานุสัย เป็นที่สุดแห่งวิจิกิจฉานุสัย เป็นที่สุดแห่งมานานุสัย เป็นที่สุดแห่งภวราคานุสัย เป็นที่สุดแห่งอวิชชานุสัย เป็นที่สุดแห่งการจับท่อนไม้ การจับสัตรา การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การด่าว่ากัน การยุยงให้แตกกัน และการกล่าวเท็จ อกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านี้ย่อมดับไปโดยไม่มีเหลือเพราะเหตุนั้น แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความให้พิสดาร เสด็จลุกจากอาสนะเข้าที่ประทับเสีย ผู้มีอายุทั้งหลาย ผมรู้ถึงเนื้อความแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อนี้ ไม่ทรงชี้แจงเนื้อความไว้โดยพิสดารให้พิสดารได้อย่างนี้ ก็แลเมื่อท่านทั้งหลายปรารถนา ก็พึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วทูลถามเนื้อความนั้น พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ประการใด ท่านทั้งหลายพึงทรงจำข้อความนั้นไว้โดยประการนั้นเถิด